หลวงพ่อตอบปัญหาธรรมฉบับพิเศษเล่มห้า ตอน ฆ่าสัตว์เพราะความยากจน ผู้ถาม ตอนเด็กๆมีความยากจน จำเป็นจะต้องฆ่าหอยฆ่าปูฆ่าปลา เอามาเลี้ยงเป็ด ปัจจุบันนี้ดิฉันเป็นคนดีแล้วเจ้าค่ะ ทำแต่ดีอยู่เสมอ อยากจะเรียนถามว่าเวลาอุทิศส่วนกุศลไปแล้ว เจ้าหอย ปลา ปู มันจะอโหสิกรรมให้หรือเปล่าคะ หลวงพ่อ มันจะอโหสิหรือไม่ก็ช่างเถอะนะ การฆ่าหอย ฆ่าปู บาปมันน้อยกว่าการฆ่าคน เราไม่คิดถึงมันดีกว่า ให้ไปก็ถือว่าเป็นการอโหสิกรรมไปเลย อย่างองคุลิมานก็ดี ท่านฆ่าคนพันกว่า ไม่ใช่เก้าร้อยเก้าสิบเก้านะ ตัมพทาธิกะโจร นี่ฆ่าคนเป็นหมื่น แต่ตัมพทาธิกะโจร ฟังพระสารีบุตรเทศจบเดียวเป็นพระโสดาบัน เห็นไหม ก็ไม่ควรจะติดใจ เพราะไปผูกพันอยู่ตรงนั้น เราให้เขาไปแล้ว ถือว่าเขาได้แล้ว ทำใจให้สบาย และมุ่งหน้าในด้านความดีโดยเฉพาะ แล้วกรรมนั้นจะตามไม่ทัน ผู้ถาม อย่างนี้เราทำบุญทำทานแล้ว เราอธิษฐานว่า ด้วยอานิสงส์ผลบุญนี้ ขอให้ได้ไปนิพพานในชาตินี้ ชาตินี้ อย่างนี้พอหลบได้ไหมครับ หลวงพ่อ เอาแค่นี้เดียวนะ ถ้าหลายนี้มันแย่งกัน ไอ้ตัวนี้แหละ ตัวหลบนั่นแหละ ตัวนี้แหละสำคัญ ให้ข้าวแก่ไก่ ให้ข้าวแก่สุนัข ให้ข้าวแก่คนขอทาน ช่วยการงานของคนอื่นทุกอย่าง เราไม่หวังผลตอบแทน ทุกอย่างเราหวังผลเพื่อนิพพานอย่างเดียว ไอ้ตัวนี้แหละหลบดีมาก ไอ้นั่นไม่ทันแง่แง่ วงเล็บ อืม ค่อยโล่งใจ ยังไงยังไงก็มีทางหนีได้ โปรดอ่านเรื่องหนีนรกสิ หลวงพ่อแนะนำไว้ดีมาก วงเล็บปิด